สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวอนันต์ทิพย์ค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะ 2 สีค่ะ สีละ 8 เส้นนะคะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ 2 สีค่ะ สีละ 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ นะเราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ ค่ะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะอ้าออกค่ะ ลบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ นะเราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 ไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ นะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ นะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับ1 2 3นะพาดข้าม3เส้นไปค่ะ จับพาดข้าม3เส้นไป นะคะพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไปค่ะ นะคะพาดข้าม3เส้น เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ไปแบบนี้นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะนี่นะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย ค่ะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นมานี่ค่ะพับมาด้านหลังนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ1ครั้งนะคะ แล้วก็พับกลับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะนะคะ สอดหน้าเส้นตัวเองค่ะลอด2เส้นไปนะคะ กดไว้นะคะเวลาดึงนะจะได้เข้าล็อกพอดีแบบนี้นะ พับมาด้านหลัง แล้วพับกลับไปแบบนี้ค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองลอด2เส้น นี่ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านนี้สอดลอด3เส้นไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30 เซนติเมตรค่ะ2สีค่ะสีละ8เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่ นะคะเราจะสีชมพูไว้ด้านล่างนะคะสีเงินไว้ด้านบนนะ จะปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะแบบนี้ นะคะ สอดลอด3เส้นไป นะคะเหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะสอดให้ครบทั้ง8เส้นเลย นี่ค่ะ สอดเรียบร้อยนะคะแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะจับริบบิ้นมานะคะนี่นะคะเราก็จะพับลงมาแบบนี้เลยนะคะเราจะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นะจับขึ้นมาค่ะพับลงมาแบบนี้เลยนะคะ สอดลงไปนี้ค่ะ นะดึงมาแบบนี้ นะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับลงมาค่ะ นี่ค่ะ จับขึ้นไปตรงๆเลยค่ะแบบนี้นะคะจับขึ้นไปตรงๆแบบนี้นะคะแล้วก็พับลงมา นี่ค่ะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดบนปลายริบบิ้นไปนะคะสอดลอดบนปลายริบบิ้นนี้นะคะ1 2 3นี้นะ เอานิ้วชี้ดันกลีบฝั่งนี้ไว้ด้วยนะคะเวลาดึงนะ สอดบนปลายริบบิ้นแล้วลอดไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นมานะคะพับริบบิ้นมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะบิดคว่ำแบบนี้นะคะ จะปลายริบบิ้นทั้งสองเส้นนะคะสอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะสอดเข้ารูนี้ ประคองกลีบนะคะเราจะประคองกลีบลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ พับมาด้านหลัง นี่ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็เปิดริบบิ้นออกมานะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาแบบนี้ นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปเก็บค่ะ นะคะสอดกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว45เซนติเมตรค่ะ2สีนะคะสีละ2เส้นนะคะ นะ เราจะเอาสีเงินไว้ด้านล่างนะคะสีฟ้าไว้ด้านบนนะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดลงไป นะคะเวลาดึงก็ดึงให้เท่าๆกันนะ นี่นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ ทำเป็นกลีบบัวนะคะบิดเป็นกรวยแบบนี้นะ คะ สอดลงไป นี่ค่ะ จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นะคะเสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นนี้ค่ะกลับขึ้นไปค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่นะคะแล้วก็จะได้กลีบแบบนี้อีก2เส้นเราก็ทำเหมือนกันค่ะจับปลายให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไป แบบนี้ นี่ค่ะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้เหมือนกันนะคะพับมาด้านนี้ค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะบิดเป็นกรวยนะคะเหมือนกลีบบัวนะสอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกบัวอนันต์ทิพย์ของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ